แกนนำนักศึกษาที่จัดแฟลชม็อบที่เชียงใหม่ครั้งแรกนำโดยนายวราพัฒน์ธรรมจักรพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนวันนี้เดินทางไปพบอัยการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือเป็นการรายงานตัวครั้งที่สองหลังจากตำรวจแจ้งข้อกล่าวหามั่วสุมยุยงปลุกปั่นจากการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมตามที่พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนส่งมาให้เพื่อพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่โดยทั้งหมดยืนยันว่าการออกไปชุมนุมเพื่อเรียกร้องเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและขอสู้คดีถึงที่สุด
ผมยังมองว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้ผิด แล้วก็อยู่ภายใต้ขอบเขตสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ดังนั้นถ้ารัฐธรรมนูญ ได้รับรองสิทธินี้ไว้ให้กับเราแล้ว การกระทำของเราย่อมย่อมไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ใช่ครับ
สำหรับการเดินทางไปรายงานตัวครั้งนี้มีแกนนำนักศึกษาไปสามคนนะครับเพราะอีกหนึ่งคนติดธุระเรื่องเรียนโดยทางสำนักงานอัยการแขวงจังหวัดเชียงใหม่ให้มาพบอีกครั้ง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ขณะเดียวกันวันนี้มีกลุ่มนักศึกษาจากคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และประชาชนบางส่วนเดินทางไปลงชื่อเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หนึ่งในนักศึกษาที่มาร่วมลงชื่อบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ตอบโจทย์ให้สังคมจึงอยากจะให้มีการแก้ไขโดยขอให้ประชาชนและเยาวชนมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของประเทศและเชื่อว่าถ้าสามารถทำได้จะยุติความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น สำหรับการลงชื่อครั้งนี้จะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับโดยตั้งเป้าหมายให้ได้ ห้าหมื่น รายชื่อเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับ